ประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคม 2567 เริ่มต้นด้วยกิจกรรมเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายเจษฎา ขวัญแก้ว สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ วันที่ 2 กรกฎาคม 2567 กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 พิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำแร่ร้อนรักษวารินบ่อพ่อ และร่วมขบวนอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปยังวัดสุวรรณคีรีวิหาร วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 พิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ วันที่ 13 กรกฎาคม 2567 พิธีการอัญเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปยังศาลากลางจังหวัดชุมพร โครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วย วันที่ 12 กรกฎาคม 2567 ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยง เพื่อถวายภัตตาหารและน้ำปานะ ให้แก่ผู้เข้ารับการบรรพชาอุปสมบท พระพี่เลี้ยง และพระวิทยากร วันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท พิธีปลงผม วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง แด่พระสงฆ์โครงการบรรพชาอุปสมบท วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ร่วมพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือนขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ จำนวน 200,000 ตัว ณ คลองพรรัง วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ร่วมออกหน่วยบริการคลินิกสหกรณ์ ในโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ไตรมาสที่ 4 วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 พิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ประกอบด้วย พิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 72 รูป พิธีถวายพระพรชัยมงคล และถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย ณ ริมคลองหาดส้มแป้น พิธีถวายราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 ร่วมงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลอง กิจกรรมตามภารกิจของกลุ่มงานและกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 กลุ่มตรวจการสหกรณ์และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม แนะนำส่งเสริมสหกรณ์การเกษตรเมืองระนองจำกัด วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 สหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมพิธีเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ทรายแดง วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 สหกรณ์จังหวัดระนองร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่หน่วยงานในระดับพื้นที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผ่านการประชุมทางไกลออนไลน์ วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินป่าน้ำขาวจำกัด วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 สหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้โครงการส่งเสริมการดำรงวิถีชีวิตแนวใหม่ ตามแนวทางขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขระนองจำกัด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ตรวจเยี่ยม แนะนำ ส่งเสริม กลุ่มเกษตรกรทำสวนบางแก้ว วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง จัดประชุมข้าราชการ พนักงานและลูกจ้างในสังกัดครั้งที่ 7 วันที่ 12 กรกฎาคม 2567 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรกระบุรีจำกัด และแจ้งผลการจัดสรรเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์เพื่อจัดหาและปรับปรุงแหล่งน้ำของสมาชิกสหกรณ์ วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 กลุ่มตรวจการสหกรณ์และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส.ระนองจำกัด และร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนยาง สกอยบ้านฝายคลองน้ำจืด วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรเมืองระนองจำกัด เพื่อร่วมพิจารณาเงินกู้ระยะสั้นให้แก่สมาชิกจำนวน 8 ราย วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 คณะผู้ตรวจการสหกรณ์เฉพาะกิจ เข้าตรวจสอบกิจการและการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์กองทุนสวนยางขอคอดกระจำกัด วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง จัดประชุมคณะทำงานการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ ฉบับที่ 5 เพื่อติดตามความก้าวหน้าและวางแผนการขับเคลื่อนสหกรณ์ให้มีการจัดทำต่อทบทวนแผนกลยุทธ์ของสหกรณ์ให้เป็นปัจจุบัน วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ร่วมประชุมระดมความคิดเห็นโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน กิจกรรมการศึกษาแนวทางการพัฒนาเกษตรอินทรีย์รายสินค้ามังคุดอินทรีย์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านบางแก้วจำกัด วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายเทียนพรรษา และร่วมกิจกรรมฟังธรรมเทศนาและเวียนเทียน เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา วันที่ 21 กรกฎาคม 2567 สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากรร่วมพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันสถาปนาเมืองระนอง วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 สหกรณ์จังหวัดระนองมอบหมวกสัญลักษณ์ อาสาสมัครสหกรณ์ ณ สหกรณ์กองทุนสวนยางขอคอดกระจำกัด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์ปาล์มน้ำมันกะเปอร์จำกัด วันที่ 30 กรกฎาคม 2567 กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ จัดประชุมคณะทำงานการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด ในพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลครั้งที่ 3 จัดประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการฟื้นฟูกิจการสหกรณ์ที่ประสบปัญหาการดำเนินงานสู่สหกรณ์เข้มแข็งให้กับสหกรณ์ชาวสวนกาแฟกะเปอร์จำกัดจำนวน 15 ราย วันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการควบคุมภายในสหกรณ์นอกภาคการเกษตร และลงพื้นที่ตรวจประเมินการควบคุมภายในสหกรณ์ของสหกรณ์ออมทรัพย์คูระนองจำกัด